สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยชุดไปเยือนไต้หวันที่ผมอยากเห็น ผมอยากเห็น false nine เล่นคู่กัน สอง คนและที่สำคัญนิโคลัสมิเคลสันเล่นปีก และผมมีจัดอีกแผนหนึ่งขำๆ สาม สี่ สาม คล้ายๆอโมริมเลย รอดูท้ายคลิป ไม่ต้องเห็นด้วยกับผมทั้งหมดก็ได้นะ อยากปรับตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ แผนที่ผมอยากเห็นทีมชาติไทยลองเล่นคือแผน สี่ สี่ สอง Diamond หรือว่า สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เพราะว่ากองหน้าอย่างธีรศักดิ์เผยพิมายผมมองว่าหนึ่งเดียวของเราอาจจะยืนระยะยาว เก้าสิบ นาทีเต็มไม่ได้ลงเป็นตัวสำรองดีกว่าเลยอยากให้เล่นเป็น false nine คู่กัน สอง คนช่วยกันแบ่งเบาภาระแล้วก็มีริมเส้นเนี่ยที่คอยเติมขึ้นไปเล่นได้ แผงหลังนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดที่เดากันไม่ยากแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้จริงนะผู้รักษาประตูปฏิวัติคำใหม่ผู้สร้างคอนเทนต์ กองหลัง สี่ คนครับทางซ้ายเป็นอภิสิทธิ์โสรดาทางขวาเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยคือตัวที่ลงมาแทนโจนาธานเข็มดีครับสริงคารจับคู่กับณัฐพงษ์สายริยากองกลางตัวรับตัวคุมจังหวะวีระเทพป้อมพันธ์และขนาบข้างด้วยนิโคลัสมิเคลสันที่ดันขึ้นริมเส้นรวมถึงเสกสรรราตรีที่ยิง หนึ่ง ประตูแล้วก็ฟอร์มกำลังดีเลย ตัวรุกผมให้พี่เจชนาทิพย์เป็นกองกลางตัวบัญชาเกมนะเดอะแบกจริงๆต้องยืนประจำหลังกองหน้า สอง คน และกองหน้า สอง คนครับสุภโชคสารชาติขวาตัดในปั่นโค้งๆและเบนจามินเจมส์เดวิสวางเท้าดีคอยเก็บบอลยิงแถว สอง โดย line up นี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น สี่ สาม สาม ตามที่โค้ชอิชิอิถนัดได้เลย เอาเสกสรรราตรีมาเล่น box to box เป็นจูดเบลลิงเสกนะแล้วก็เอานิโคลัสมิเกลสันเนี่ยดันขึ้นไปเล่นปีกขวาแบบเต็มตัวไปเลย แต่ถ้าทุกคนคิดว่าเกมรุกอันนี้มันยังสะใจไม่พอไปเยือนไต้หวันต้องอัดให้เละเนี่ยผมมีแผนหนึ่งมาให้ สาม สี่ สาม หรือว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง ไปเลยนะ ยืนหน้าคู่แล้วก็วิงแบ็กเนี่ยสองฝั่งสะเดวแห้วไปเลย โดยปรับกองหลังครับสริงคารมาเป็นวีระเทพป้อมพันธ์นะเคยเล่นเซนเตอร์แล้วก็ออกบอลได้ดีแล้วก็ใส่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เนี่ยมายืนปักหลักเป็นตัวกลาง พอขึ้นเกมรุกเนี่ยก็ดันวีระเทพป้อมพันธ์ครับขึ้นไปเป็นตัว holding midfield เพราะไต้หวันเนี่ยหาจังหวะสวนกลับเราอยู่แล้วนะเราก็ใช้หลังสามเนี่ยเก็บแรงกองหลังเอาไว้แล้วก็เติมเกมรุกไปเยอะๆเลยนิโคลัสมิเกลสันเนี่ยยืนวิงแบ็กขวาเสกสรรราตรีวิงแบ็กซ้ายอะไรอย่างนี้ไปเลยลองดู ย้ำอีกทีว่านี่คือทีมที่ผมจัดเองเล่นๆขำๆนะไม่ต้องไล่ผมไปเป็นโค้ชแต่ถ้าเกิดว่าโค้ชอิชิอิไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วก็ลองจ้างผมดูก็ได้อะลองดู